ก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ช่องสิงห์บูรพา CHANNEL นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงธนบัตรนะครับที่มีการซื้อขายได้จริง ราคาจริงนะครับตามท้องตลาด วันนี้ขอนำเสนอธนบัตรชนิดราคา 10 บาทนะครับ เป็นของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ เขาเรียก แบบที่ 9 นะครับ รุ่นที่ 2 ถ้าตามทั่วไปเนี่ยชาวบ้านทั่วไปบางทีก็จะเรียกธนบัตรรุ่นนี้ว่าธนบัตรหน้าหนุ่มนะครับ ตัวเลขดำนี่นะครับ ตัวเลขดำสังเกตง่ายๆครับ รุ่นที่2เนี่ยตัวเลขดำส่วนรุ่นที่1เนี่ยตัวเลขแดง คราวนี้ก็จะมีหลายลายเซ็นนะครับ คราวนี้เรามาดูราคาประเมิน อันนี้เป็นหนังสือเล่มเก่านะครับ จะสังเกตได้ว่าราคาประเมินเนี่ย ของมนูญเดชนะครับ จะมีราคาสูงกว่าเพื่อนนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นตัวติดนะครับ ราคาประเมินเก่าเนี่ยสภาพไม่ผ่านการใช้ UNC เนี่ยครับ ไม่มีรอยพับไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย ราคาประเมินอยู่ที่ 4,500 บาทครับ คราวนี้เรามาดูธนบัตรจริงที่ผมได้ซื้อมานะครับ ในวันนี้เลยครับ สภาพก็ ไม่ผ่านการใช้นะครับ เป็น UNC นี่แหละครับ นี่ครับ เราจะซื้อได้ตามท้องตลาดที่เราพบเจอนะครับ จะเป็นการตลาดล่างเนี่ยนะครับ ตลาดนัดทั่วไปอย่างเงี้ยครับ ใบนี้ผมซื้อมาได้ที่ 2,500 บาทครับ เป็นลายเซ็นนี่นะครับ ของมนุนเดช ก็จะเรียกได้ว่าตัวติดคราวนี้เรามาดูราคาประเมินครับ อันนี้ของราคาประเมินเก่านะครับ ถ้า UNC เนี่ย 4,500 บาท ส่วนราคาใหม่เนี่ย ผมว่าน่าจะประเมินอยู่ 10,000 บาทนะครับ แต่อันนี้ผมซื้อมาได้จริงคือ 2,500 บาท คราวนี้ถ้าเกิดต่อไปเนี่ย ธนบัตรในนี้ถ้าเกิดผมจัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะมาแจ้งเพื่อนๆให้ทราบอีกทีหนึ่ง ว่าจะขายได้เท่าไหร่ แต่ผมคาดว่าไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทนะครับ ลองดูครับ มันเป็น ราคาที่เราจะต้องซื้อขายได้จริงนะครับ ไม่ใช่ราคาที่อุปโลกกันทั่วไป ชอบก็ฝาก Subscribe ช่องสิงห์บูรพาด้วยนะครับ และติดตามไว้นะครับ จะมีราคาซื้อขายจริงมาตลอดครับ ขอบคุณมากครับ